บริษัทจิราพรรณทูเกเทอร์จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2555 ภายใต้การนำของคุณจิราพรรณ วัชรจินดาพัฒน์ มาดามออย กรรมการผู้จัดการ ผู้มีปณิธานแน่วแน่ในการดำเนินธุรกิจ ด้วยหลักคิดที่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ซึ่งหมายถึงบริษัทจะรุ่งเรืองและยั่งยืน ยืนหยัดอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยองค์กร บุคลากร แรงงาน ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจไปพร้อมกัน เราจึงดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ต่อบุคลากรในองค์กรและลูกค้า รวมทั้งมีส่วนในการตอบแทนสังคมโดยตลอดมา ธุรกิจหลักของบริษัทประกอบด้วย กลุ่มผลิตภัณฑ์งานชุบซิงค์นำโดยแบรนด์ Good D Work ซึ่งหลักๆเป็นงานชุบซิงค์อะไหล่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์บริษัทฮอนด้า ชิ้นส่วนแตรรถยนต์อิซูซุ กลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านความงาม นำโดยแบรนด์ Aura Princess เป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่เน้นส่วนผสมที่นำมาจากสารสกัดธรรมชาติ กำลังเป็นที่โด่งดังในธุรกิจออนไลน์ในขณะนี้ ประกอบด้วย Aura Soap ผลิตภัณฑ์สบู่ Aura Powder Cream ผลิตภัณฑ์ CC ครีมกันแดด Aura Bright ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Aura Princess Soulmate ผลิตภัณฑ์ลิปสติกที่เพิ่มสีสันบนรอยยิ้มให้โดดเด่น ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปที่กำลังโด่งดังในกลุ่มชาวไทยที่ประเทศฟินแลนด์ในขณะนี้ คือขนมจีนอบแห้งบายมาดาม และธุรกิจที่สำคัญทำให้บริษัทจิราพรรณทูเกทเทอร์จำกัดเป็นที่รู้จักมากคือ เบอร์รี่ ผลไม้ป่ามหัศจรรย์จากเมืองหนาวประเทศฟินแลนด์ ซึ่งได้ร่วมทุนกับบริษัทเปติเลติเนียมิจำกัดประเทศฟินแลนด์ นำพาคนไทยหลายร้อยชีวิต เพื่อสร้างงานสร้างรายได้รวมนับพันล้านบาทสู่ประเทศไทย ในระยะเวลากว่า 7 ปี จากแนวคิดน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ทำให้หลาย ๆ สื่อในต่างประเทศ ให้ความสนใจในการบริหารงานและการทำงานของคนไทย เราบริษัทจิราพรรณทูเกทเทอร์จำกัด ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาและมุ่งมั่นที่จะสร้างสินค้าและบริการที่เป็นเลิศ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดต่อองค์กรและลูกค้า ทั้งนี้เพื่อการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนขององค์กร พนักงานและลูกค้าสืบไป